อยากเจอเจ้าของเขาอะ
คันนี้ฝันร้ายชัยพฤกษ์ครับผม
<laughs> ฝันร้ายชัยพฤกษ์
เราเราเรียกกันอย่างนี้ครับ
อ๋อมีฉายาอยู่ใช่ไหม
ใช่
คุณฟ้าใช่ไหมเนี่ย
พี่เล่นอย่างนี้เลย
ไม่
เดี๋ยวมีไมค์ให้พี่
เอามีไมค์ให้จะได้ชัดเจนสัมภาษณ์หน่อยว่า
แล้ว
คุณทำรถเนี่ย
ไม่พี่ก็กินไปด้วยสัมภาษณ์ด้วย
เออกินไปด้วย คุณทำรถเนี่ย คุณทำเพื่ออะไร ไปซิ่งตามท้องถนนหรือเปล่าหรือไง
ผมทำเพื่อชอบชอบ
เพื่อชอบ
เราทำรถมาพี่ เราต้องวิ่งบนถนน
ถูกต้อง
แข่งบนถนนสนามเราไม่เข้า
เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับผมเต้ปัญญานะฮะทุกคนเข้ามาแล้วทุกคนนะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์นะฮะกด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ทุกคนครับวันนี้ผมก็มา Little Walk นะฮะมาดูรถที่ว่ารถซิ่งนะ คือมีหลายคนนะมีหลายคอมเมนต์เข้ามาแล้วมีแล้วก็มีคนโทรมาด้วยว่า พวกกลุ่มรถซิ่งนะฮะพวกกลุ่มรถซิ่งอ่ะเขาแต่งรถเพื่ออะไรฮะเขาแต่งรถเพื่อ เอาไปซิ่งตามท้องถนนหรือเปล่าฮะวันนี้เดี๋ยวผมไปสัมภาษณ์ฮะคนที่มีรถซิ่งนะครับผมอยากให้ทุกคนฮะ ได้ เคลียร์ปัญหาตรงนี้ว่าคนที่ทำรถซิ่งฮะเขาทำไปแข่งตามท้องถนนหรือเปล่าฮะไปรบกวนชาวบ้านครับ เดี๋ยวเราจะ สัมภาษณ์กันก่อนดีฮะ ซันซัน ซัน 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 นี่คนนี้เลยครับ ต้องถามคนนี้เลยฮะ น้องซันนะครับ วันนี้พี่จะเคลียร์ใจกับเรานิดหนึ่ง
ครับผมพี่
ไอ้ที่เราแต่งรถซิ่งน่ะมันมีกลุ่มรถซิ่งทั่วประเทศไทยเนี่ย เขาแต่งรถมาเพื่ออะไรมาซิ่งท้องถนนตามท้องถนนให้คนชาวบ้านเขาด่ารำคาญหรือเปล่า
เออ
ถามหน่อยเพราะว่าหลายคนน่ะที่ฝากถามพวกกลุ่มรถซิ่งหน่อย
อืมถ้าเกิดถามผมนะ
อ่า
ในความคิดผมเนี่ยคือเรามีสองกลุ่มอยู่แล้วแน่นอนจะมีกลุ่มที่ซิ่งกับกลุ่มที่ทำรถมาเพื่อโชว์ความสวยงามเพื่อโชว์ความ
ครับ ครับ อ่า
เขาเรียกยังไงครับแบบเออแบบสิ่งที่มันควรมีบนรถประมาณนี้ครับผม
รถส่วนมากจะเป็นรถสไตล์ยุค เก้าสิบ ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นรถยุคเก้าสิบหมดเลย
คือ รถรถที่หาดูยาก
ใช่ถูกต้องครับผม
เราทำมาเนี่ยกลุ่มพวกเราเนี่ยคือถือว่าไม่ใช่รถซิ่ง
ก็ไม่ใช่รถซิ่งครับผมแต่ว่าเราเป็นรถรถเอ่อ
สะสม
รถสะสมรถสวยงามครับผมประมาณนี้ใช่
สวยงามแต่งเพื่อความสวยงามแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเอาไปซิ่ง
ใช่ถูกต้องครับ
หรือคุณมีอีกคันหนึ่งก็ไปลงที่สนามเลยใช่ไหม
ใช่ก็ได้ครับผมเพราะว่ารถที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยเราทำมาเพื่อพร้อมสำหรับซิ่งอยู่แล้วเพราะมันเป็นของตรงยุค
อ๋อ ครับ อ๋อ
เก้าสิบที่ต้องมีใช่ก็ถึงเราถึงได้เรียกว่ารถซิ่งยุคเก้าสิบ
ใช่ไหม อย่างคันนี้ก็ถือว่าไม่ใช่ซิ่ง
อันนี้รถหรูครับผมอย่างอันนี้อันนี้ไม่ใช่รถซิ่งครับเป็นรถหรูครับใช่
รถหรู ไม่ใช่รถซิ่งไม่ใช่รถไม่ใช่รถซิ่งนะ
ใช่ไม่ใช่รถซิ่งแน่นอน
เป็นรถหรูแล้วก็แต่งสวย
ใช่คันนี้จะแต่งสวย
สวยงาม อย่างนี้ถือว่าใช่ไหม
อย่างนี้เราเรียกว่าแต่งสวยงามเหมือนกันครับเพราะว่าจากที่ดู part บนรถเนี่ยเราก็จะมีพวกโป่ง body part ซึ่งทำให้ฐานล้อกว้างขึ้นครับผม
ถือว่าไม่ใช่รถซิ่ง
ก็จะซิ่งก็ได้ครับผมถ้าอยากซิ่ง
ซิ่งได้แต่ว่าคือไม่เน้นซิ่งเพราะว่าเพราะว่ามันยังไงอะ
ใช่ครับ เพราะว่ามันมี body แล้วทรงมันไม่เหมาะสมสำหรับการซิ่งครับผมใช่
body มัน ใช่เอาอย่างมาดูเนี้ย ไหม
ลองดูมุมนั้น
คือล้อที่เขาแต่งเนี่ย มันจะค่อนข้างจะติดซุ้มนะ ถือว่าซิ่งได้ไหมถือว่าไม่ได้สมบูรณ์มาก
ส่วนใหญ่ไม่ซิ่งครับผมทรงนี้
ส่วนมากจะแต่งโชว์ซะมากกว่าผมเลยอยากจะทำคลิปนี้เพื่อเคลียร์ใจกับหลายๆคนที่
ใช่
เอ่อเป็น เขาเรียกข้อกล่าวหาเลยเนาะ
จ้าใช่ใช่
อ่าอยากให้ลบคำกล่าวหาไว้ว่า คนที่ทำรถอ่ะไม่ใช่ว่าจะเป็นต้องซิ่งเสมอไป
ใช่
อย่างคันเนี้ยอย่างที่พี่ได้มาคันเนี้ยเห็นไหม
อ่ะ
แซด โฟร์ คันเนี้ย
อันนี้ บี เอ็ม แซด โฟร์ ครับผม
ก็ไม่ได้ทำซิ่งนะทำเพื่อความสวยงาม
อืม
แล้วก็ขับโชว์แบบ แอคสาวไปวันๆไงปะนะ
ถูกต้องก็เปิดประทุนได้
เปิดประทุนได้ใช่ใช่ใช่
ใช่เราคงไม่ซิ่งรถที่มันเปิดประทุนอยู่แล้วอันนี้แน่นอน
เดี๋ยว ซันช่วยพี่ถามหน่อย
ได้ครับพี่ได้ครับ
เจ้าของคันเนี้ย ไปไหนละ
อ๋อเอ่อคันสีน้ำเงินใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อ่ารถพี่ต้นรถพี่ต้นเออพี่ต้นอยู่ไหนนะ
ต้นอยู่ไหนอะ
พี่ต้น
อย่างคันนี้ก็ อาร์ สาม อาร์ สาม สี่
อันนี้ อาร์ สามสี่ ใช่ครับผม
อาร์ สาม สี่ คันนี้ก็ถือว่าเป็นรถยุค เก้าสิบ แต่ถามว่าซิ่งไหมก็ซิ่งได้แต่ส่วนมากเขาทำไว้โชว์ซะมากกว่าเนาะ
ใช่ครับผมแต่ว่า
เป็นรถโชว์มากกว่า
คันเนี้ยด้วยที่มันเป็นรถ production จากทางโรงงานครับซึ่งมันซิ่งมาตั้งแต่ที่เขาทำจากโรงงานอยู่แล้ว
ถือว่าหายากนะ
หายากครับราคาสูงนะครับ
แล้วก็ราคา จับไม่ได้
ใช่ถ้าถ้าจะไปซิ่งแล้วไปเกิดอุบัติเหตุหรือ
ไม่คุ้ม
ไม่คุ้มแน่นอนเพราะรถมันราคาเกินสิบล้านครับผม
ไม่คุ้ม อย่างคันนี้ ตอนนี้ราคาไปเท่าไหร่
ก็ถ้าเกิด จี ที อาร์ ของแท้เลยเนี่ย ราคาที่ผมเห็นล่าสุดน่าจะมี สิบหก สิบแปด ล้านครับผม
สิบหกถึงสิบแปดนะที่ที่ที่เห็นนะ
ถ้าเป็นจีทีอาร์ นะแต่
จีทีอาร์นะ
แต่ว่า รถที่เรามีในบ้านเราส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพวก จี ที ที อะไรอย่างนี้ราคาก็จะเกือบแตะ
อ่า ราคา
สิบ ล้านเหมือนกันครับพี่
ใช่ไหม
ก็มีเกือบแตะสิบล้าน
เมื่อกี้เห็นรถวิ่งมาเต็มเลย
ใช่ครับผม
ก็เลยแบบ เอ้ย วันนี้ก็ทำคลิปเอ่อประมาณนี้ดีกว่า
ใช่ครับ
อย่างคันนี้อะไรเอ่ยฮะ
อันนี้ บี เอ็น อาร์ เอ่อเป็น บี เอ็น อาร์ จี ที อาร์ สามสิบสอง ครับผม ตัวนี้
จี ที อาร์
ใช่ครับผม
พูดถึงก็หาดูยากนะ
ใช่ครับ
หาดูยากนะ
ก็ที่เอ่อที่ออสเตรเลียจะเรียกกันว่า Godzilla ครับ
สวยนะฮะมาดูไปดูใกล้ๆเลย
คันนี้
อันนี้คือโป่งก็ตีมาใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็น body part ใช่ครับผม
อ๋อ body part
เออเราจะเรียกกันว่า Rocket Bunny หรือไม่ก็ Pandem ครับตัวนี้ แต่อันนี้ น่าจะเป็นทรง
Rocket Money
Pandem ครับผม
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเป็น Rocket Bunny จะเป็นทรงเล็กกว่านี้ครับ
สวยนะ
ใช่ ก็มีพวก
สองคันนี้
Duck Wing
สองคันนี้เหมือนกันไหม
เหมือนกันครับผมเป็นรุ่นเดียวกันครับ
จีทีอาร์อ๋อจีทีอาร์แต่ว่า แต่ว่าเขาแต่งไม่เหมือนกัน
ใช่ครับผมแต่งคนละแนว
คนละคนละสไตล์นะฮะคนละแนว
ใช่อย่างคันนี้จะมีโป่ง ส่วนคันนี้จะเป็น part เดิมครับผมไม่มีโป่งครับ
part เดิม ก็ถือว่าอันนี้สวยแบบแต่งมาแบบ
ใช่ครับผม
สไตล์หรูๆนิดนึง อันนี้คือสไตล์เรียบๆเน้นความความเดิม
ใช่ใช่ อย่างนี้ อืม ใช่ อย่างนี้เอาไปซิ่งก็ไม่คุ้มพี่
นะ อย่างนี้ทำมาไม่รู้เท่าไหร่นะ
โอ้โหเป็น
จะเอาไปซิ่งก็คงไม่น่าจะคุ้มนะ
หมด
เพราะว่าถ้าเกิดว่าชนมา
ใช
ก็ไม่น่าจะคุ้มอ่ะ
่
เพราะว่า part ค่อนข้างจะแพง
ใช่ ถูกต้องครับผม
เดี๋ยวขอไปสัมภาษณ์เอ่อเดี๋ยวคันไหนใครมีรถซิ่งบ้าง
ก็ข้างในก็จะมีอยู่ครับพี่ เดี๋ยวลองเดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูกันหน่อยครับพี่
ได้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 งั้นรบกวนซันนิดหนึ่งเนาะ
ครับผม
เป็นพิธีกรร่วมได้ไหม
ได้พี่ชิวโอ้ยควันดำตุ๋ยครับผม
ได้นะ ซัน ช้าๆหน่อยพิธีกรเดินเร็วจังเลย
อ๋อ
กล้องกล้องไม่ใช่
<laughs> ก็กล้องจับไม่ทัน
เดี๋ยวช้าๆหน่อย
อ๋อ
เนี่ยคันแดงคันนั้นน่ะคันแดงนั้นน่ะ
โอ้
ส่องไปคันคันแดงนั้นอยากอยากเจอเจ้าของเขาอะ
คันนี้ คันนี้ฝันร้ายชัยพฤกษ์ครับผม
ฝั่งหลังใจเพิ่ง
เราเราเราเรียกกันอย่างนี้ครับ
อ๋อมีฉายาอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อ
เป็นไงพี่ เป็นไงครับ
สวัสดีครับ
สบายสบาย
ตื่นยัง
น่าจะน่าจะแย่นะเมื่อคืนแล้ว
ปีใหม่อะตื่นยังยัง
ยังตรงนี้ยังยังไม่ฟื้น
ยังไม่ฟื้น ต้องเติมต้องเติม
ต้องเติมต้องถอนไหมพี่
ต้องตอบ นี่คันนี้หน่อยคันนี้หน่อย
ครับ โอ้ก็เริ่มแล้วนะพี่
เขาเลิกแล้วเขาเลิกแล้วอืม
รถมารถมา
สวัสดีครับคุณฟ้าใช่ไหมเนี่ย
พี่เล่นอย่างนี้เลย
ไม่
เดี๋ยวมีไมค์ให้พี่
เอามีไมค์ให้จะได้ชัดเจนสัมภาษณ์หน่อยว่า
แล้ว
คุณทำรถเนี่ย
ไม่พี่ก็กินไปด้วยสัมภาษณ์ด้วยไม่เป็นไรเราฟรีสไตล์
เออกินไปด้วย คุณทำรถเนี่ยคุณทำเพื่ออะไรไปซิ่งตามท้องถนนหรือเปล่าหรือไง
ไม่ไม่ผมทำเพื่อชอบชอบ
อ๋อเพื่อชอบเพื่อชอบ
เราทำรถมาพี่เราต้องวิ่งบนถนน
อ่ะฮะ ถูกต้อง
แข่งบนถนนสนามเราไม่เข้า
เฮ้ย ใช่เหรอ แล้วถ้าเกิดไปแข่งในท้องถนนเนี่ยมันจะคุ้มไหมไอ้รถประมาณนี้ราคานี้หยอกใช่ไหม
เราก็ มาเราก็หยอกพี่หยอกหยอก อ่าเราก็ต้องวิ่งวิ่งในสนามเท่านั้น
มันไม่คุ้มอยู่แล้ว ใช่
ใช่
ส่วนมากฟ้าจะไปลองก็แข่งกันก็ไปลงสนามเลยใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ ใช่พี่ไม่ไม่ได้แข่งหรอกคือพวกมาเรียกว่าเหมือน track day track day ไปวิ่งเล่นสนุกสนุกพี่
อ๋อ ไปลอง อ๋อใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้ก็ รุ่นอะไรนะ
สองร้อย เอส เอ็กซ์
สองร้อย เอสเอ็กซ์
แต่ย้ายเป็นร้อยแปดสิบ เอส เอ็กซ์ พี่
อ๋อร้อยแปดสิบใช่ไหม
ใช่ใช่พี่
แรงอยู่แล้วนะ
เออคันนี้ห้าร้อยสิบเอ็ดม้าพี่
ห้าร้อยโอ้โห
ครับ
ก็ถือว่าสวยงาม เห็นได้ข่าวว่าจะขายด้วยใช่ไหมเนี่ย
ตอนแรกพกขายไปแล้วผม ผมมีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังแต่ไปผ่ามาแล้ว
อ่าอ่า อ่าอ่า
ดีขึ้นแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ก็เลยว่าจะไม่ขายแล้วตอนนี้ทำใหม่ไปแล้ว
ไม่ขายละ
ตอนนี้ช่วงล่างผมเปลี่ยนใหม่หมดแล้ว
ทำไปหมดเท่าไหร่
เพิ่งเพิ่ง
หมดเท่าไหร่ถามหน่อยหมดเท่าไหร่
ถ้ารวมคนอยู่กับผมมาสิบสี่ปีอะพี่
อ่าฮะ
ถ้ารวมก้อนก็ทำไปประมาณสองล้านนิดหน่อยใช่ไม่รวมรถ
สองล้านกว่า สองล้านกว่า
แม้แต่ผมปิ้งกระดองสปอร์ตตัวถังใหม่
อืมอืม
รวมกับไอ้ย้ายร้อยแปดสิบ เอส เอ็กซ์ ด้วย
อ๋อ
แล้วเครื่องมันคือ เครื่องผมเต็มก็คือว่าเต็มในความหมายคือลูกก้านข้ออะไรพวกนี้เปลี่ยนหมด
หมดเลยเปลี่ยนหมด
ใช่ มีแค่เสื้อเดิม
ก็เลยบอกว่าอยากจะบอกทุกคนว่า ถ้าคนที่ทำรถประมาณนี้เอาไปแข่งเอาไปซิ่งตามท้องถนนที่ออกข่าวนะที่เป็นข่าวกันนะ
อืม
ที่ว่าไปชนกันออกข่าวกันนะ พวกเราไม่มี
อ่าใช่พี่
ไม่มีเพราะว่าถ้าเกิดว่าอยากแข่งจริงเราไปที่
อ่าไปสนามใช่ยิ่งเราอยู่พัทยาพี่สนามอยู่ใกล้ๆ
สนามเลยนะฮะ อ่า ใช่สนามอยู่ใกล้พัทยา
เออ อืมอยู่ทีละทีละเซอร์กิต
สนามอะไรนะ พีระเซอร์กิตอ่ะโปรโมทให้เลยคันนี้ถือว่าแต่งสวยงามนะครับ
อืม ครับ
เพราะความชอบ
อืม
เอ๊ะได้ข่าวว่า บี เอ็ม คันนั้นน่ะ แรงใช่ไหม
คันไหนพี่ถ้าถ้าแรงอะคันนี้
ซัน เจ้าของ บี เอ็ม อ่ะ
ถ้าแรงอะคันนี้เกือบห้าร้อยม้าเหมือนกัน
เกือบห้าร้อยม้า
ใช่ย้ายสามสามห้า
เดี๋ยวฟ้าขอบคุณมาก
คุยไหมคุยไหม เจ้าของไปไหนวะ
เดี๋ยว สัมภาษณ์คนนั้นดีกว่า เจ้าของ บี เอ็ม คันนั้นน่ะ คันนู้นน่ะคันนู้นคันนู้นน่ะ คันนู้นน่ะได้ข่าวว่าแรงใช่ป่ะ แรงไหมท่านประธานสวัสดีครับ
สัมภาษณ์ไม่ดูเลย
อ่ะสัมภาษณ์ก่อน ได้ข่าวว่าแรงใช่ไหม
ก็จักรยงจักรยานก็สวนหมดอ่ะ
พัทยาถือว่าสุดนะ
ฮะ
อ่ะไปดูรถหน่อยไปดูรถหน่อย
เอา ดูรถหน่อยดูรถหน่อย
นี่คนนี้ก็บอกว่าแรงมากเนี่ย
ฮะ
พัทยาเนี่ย
ก็
หาที่จับไม่ได้เนี่ย
จิก
จับไม่อยู่ จับไม่อยู่เลยใช่ไหม
จิโกโลเดียว นะ
ปลาไหลปลาไหล เนี่ยคันนี้เลยเนี่ยคันนี้ ออกตัวมาเมื่อกี้เนี่ยปูดปาดปูดปาดเนี่ย
ฟูดฟัสเลยใช่ไหมเข้างานเข้างานมันต้องมีบ้างไงต้องมีสะบัดสะบัดหน่อย
ถามหน่อย รุ่นอะไร
บี เอ็ม อี สามสิบ
อี สามสิบ
อี สามสิบ
อันนี้คือวางเครื่องมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับมาเป็นเครื่อง ยู แซด
ยู แซด ใช่ไหม
วี แปด
วี แปด อ๋อแล้วก็ part ผมคือทำมาแล้ว
ใช่ครับอันนี้ออก
ซื้อมาแบบนี้เลยป่ะหรือยังไง
ไม่ครับซื้อมาเดิมๆแล้วมาแต่งเอาอันนี้แต่งออกแนวไปทางอเมริกา
ซื้อมาเดิมๆโอ้
ทางอเมริกาเขาจะแต่งแนวนี้เป็นสไตล์แบบเหมือนรถ drift อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหมือนรถ drift
ใช่ผมชอบ
ถามนิดนึงนะ
ครับ
พูดได้ก็พูดตรงๆเลยคือเราไม่หมกเม็ดอยู่แล้วเราถามนิดนึงว่า
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า
มือกล้องหันมาทางนี้ด้วยครับ สัมภาษณ์ <laughs> ฝั่งนี้หน่อยว่า ถามว่าที่คุณแต่งรถประมาณเนี้ย คุณเอาไปซิ่งตามท้องถนนปะไปรบกวนชาวบ้านเสียงดงเสียงดังแข่งกัน
ไม่เลย
สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านหรือเปล่า
ไม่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 
ไม่ใช่ไหม
เราแต่งสวยงาม
สวยงาม
เราก็ออกตามงานแบบเนี้ยกินกาแฟมั่งตอนเช้าตอนเย็นนัดกันมิตตรง
เจอเพื่อนฝูง
meeting ก็เอารถออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเคโอเค
ไปงานไปงานโชว์รถต่างๆขึ้นตึกหรือว่า เขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเราจะอยู่แบบนั้นมากกว่า
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า โอเคก็ถือว่า
ครับ ชอบความสวยงามแต่ว่า
ชอบความสวยงาม
แต่ทรงอะมันดูใช่มันดูเหมือนซิ่งดูอะไรเงี้ยแต่เราเราไม่เราไม่วิ่งบนนั้นอยู่แล้ว
อ่าอ่า ใช่ไหมมันหนึ่งมันอันตรายแต่ถ้าคุณอยากจะซิ่งอะไรประมาณเนี้ย
ครับ ใช่ฮะ สนามเลย
ลงสนามเลยแต่ถามว่าไอ้รุ่นเนี้ยไอ้คันเนี้ยแต่งมาเนี่ยเราเอาไปซิ่งไปมันคุ้มไหมไม่คุ้มนะเพราะมันมันแต่งเยอะ
อ่าแล้วก็เปิดไว้ให้ อ่า อ่าเราทำเราทำมาเราทำมา
ทำมาเยอะ
ด้วยจุดประสงค์มันอ่ะใช่จุดประสงค์มันเราทำมาเพื่อความสวยงามวักวักนิดหน่อยตามตอนเข้างาน
เพื่อความสวยงาม ใช่ แล้วก็ความชอบ อ่าอ่าอ่า
สะบัดตูดนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
สะบัดตูดหน่อยๆเนาะ
เราเบิ้ลในงานเราเป็นงานปิดงานอะไรเงี้ยไม่มีใครว่าหรอก
อ่าอ่าอ่าก็
แต่ถ้าเราไปรบกวนชาวบ้านเขาอะมันก็ไม่ไม่โอเคใช่
เราไม่ได้ไป เราไม่ได้กวนรบกวนใครอะเนาะ โอเคครับก็ต้อง
เราเคยเป็นวัยรุ่นมาไงเรารู้
เนาะ
เราเคยเป็นเด็กแว้นมาก่อน ใช่ไหม ทุกวันนี้เราก็เห็นอยู่เราก็ใช่ไหมเราก็อ่าเราก็
เราไม่ค่อยชอบอะเนาะเพราะว่ามันสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนะ
ใช่ใช่ตอนนั้นแต่ตอนนั้นเราเด็กไง
ใช่ตอนนั้นเราเด็ก
ตอนเราโตขึ้นเราก็มีวุฒิภาวะมากขึ้นเราก็
ขึ้นแล้วก็มีการมีงานทำมีอนาคตมากขึ้นนะ
ใช่ ถูกต้องถูกต้องเอาสวยงาม
จะทำอะไรก็ต้อง save ตัวเอง
ใช่ครับ
ซื้อรถพวกนี้มาก็เอามาโชว์เจอเพื่อนฝูงนะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
กินกาแฟกาแฟกินข้าว
มาคุยกัน
ใช่ใช่ใช่
ทำอะไรกันมั่งอะไรก็สวยดีแต่ละคันมันก็จะมีเสน่ห์ของมัน
แตกต่างกันไปนะฮะ
แตกต่างกันไปใช่
บางทีก็เนี่ยอย่างเงี้ยไปทำที่ไหนมาเนี่ยเราก็บางคนเขาไม่เคยเล่นมาใช่ไหม
อ่า อ่าใช่ ใช่
เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนที่ไหนมาเราก็มามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันใช่
ใช่มาจอยกันอะไรอย่างเงี้ยวันหลังว่างๆก็มาเจาะเจาะลึกเป็นคันๆ
โอเค ได้ได้ขอบคุณ
วันนี้ก็รวมๆไปก่อน
ครับวันนี้ก็มาหลายคันนะ
รวมๆไปก่อน เยอะเยอะอยู่
โอเคขอบคุณพี่เอสมาก
เยอะอยู่ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวมีใครซิ่งบ้างเดี๋ยว
ซูป้าไง
ซูเปอร์ของใครนะ
ซูป้าไง ป้าอยู่ไหน
ซูเปอร์ของใคร เนี่ยไอ้คันเหลืองเนี่ยคันเหลืองเนี่ยเจ้าของคันเหลืองเนี่ยไปไหนเนี่ย
อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
<laughs> เนี่ยเจ้าของคันเหลืองเนี่ย
อีกแล้วเหรอ
ถามนิดหนึ่ง
คราวที่แล้วก็เล่าแล้ว
<laughs> ไม่ คุณแต่งรถเนี่ยคุณจะไปซิ่งวะเนี่ยเอสสัมภาษณ์หน่อยดิถามเลยเจาะเลย
ซิ่งซิ่งทุกวันเนี่ยมาทุกวันซิ่งหน้าบ้านทุกวัน
รถซื้อกับข้าว รถซื้อกับข้าว
อ๋อนี่คือที่ทำเนี่ยคือไปซื้อข้าว
ซื้อข้าวเข้า
ซื้อเอาไปซื้อกับข้าว
อ๋อ
เซเว่นซื้อถุงเข้าเซเว่นซื้อถุงยาง
เข้าเซเว่น โอ้ย
ซื้อเบียร์
เบียร์ซื้อมาแล้วซื้อจากที่บ้านมาแล้วซื้อแถวบ้านมาแล้ว
เอา ใช่ไหม พาดงพาเด็กนั่ง
พาดงพาเด็กนั่ง
ไม่มี
เตี้ยๆอย่างนี้ไม่ใช่ถุงลมนะ
จริงป่ะ
ถุงยาง
ถุงยาง
ไหนดูหน่อยดิ
ถุงยางเต็มรถเลย
โหจริงป่ะเนี่ย
เนี่ยข้างใน
ไม่มีไม่มี
ข้างในไม่มีหรอก
เดี๋ยวนะ
ไม่มีไม่มี
อันนี้ทำอะไรบ้างเนี่ยเครื่องเครื่องแต่งมาป่ะท่อเธอดังมั้ยเนี่ย
รถเดิม
เดิมๆใช่ไหม
ๆรถเดิมๆเอาไว้ขับกินลมเล่นเฉยๆ
เดิมๆเลยใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือสีทำมาใช่ไหมทำมาใหม่
ใช่เพิ่งทำมาใหม่
แวบเลย
ทำที่ไหน
เมื่อกี้
ทำมาใหม่
ทำสีที่ไหนทำสีที่ไหน
เมื่อกี้เข้างานมา
อู่ตั้มอู่ตั้มสตอมกา
อ้าวทำสีไหน
อ่า
ราด
ทำตลาดอ่า
อ้าวอ้าวอูตั้มอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อ่าอยู่หนองกระบอก
น้องก็บอก
อ่า
อ๋อ
หลงก็บอกนี่คืออะไรตรงไหนพัทยาอะไรกว้างๆหน่อยเดี๋ยวโหเขาจะหาเจอไหมเนี่ย
เออ โอ๊ต
คนพัทยาเขา
ขอคนพัทยาต้องรู้
คนพัทยารู้
เฮ้ยแต่ว่าเทปเรามันไปไกลไงอ่
แต่คนที่อื่นเนี่ยคนที่อื่นเอ
เหรอ
า
อโปรโมทให้เพื่อนหน่อย
ฝฝากเบอร์ไว้ไหมอยู่ไหนวะ
เทปเรามันไปยันขั้วโลกเหนือเลยนะมึงรู้หรือเปล่า
น้อง
เออเนี่ยรุ่นเนี้ย
รู้เปล่า
เขามะกอกซอยแล้ว
สีเงาแวบเลยเงาแวบเลย
น้ำมันพืช
น้ำมันพืชอันนี้คือลงน้ำมันพืชมา
ใช่
ไอ้ยะแหม
เออ
แต่คือคันนี้สรุปแล้วคือไม่ได้ซิ่ง
หยกหยก
ซิ่งนี่แหละ
หรือจริงนี่แหละแต่นิดหน่อย
นิดหน่อย
แต่ส่วนใหญ่ในสนาม
ในสนามใช่ไหม
ในสนามใช่สนามหญ้าที่บ้าน
ใช่
ถ้าจริงใจดูหน้าดูมองมองกล้องอ่ะซิ่งป่ะซิ่งป่ะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
ซิ่ง แต่ไม่เดือดร้อนคนอื่น
อ่าใช่
เอ อเพราะเรามีอายุแล้ว
ใช่
วัยจะเกษียณแล้ว
จะลงลงกันอยู่
เราไม่ซิ่งเราไม่ซิ่งก็แต่งไว้สวยงามนะครับ
เราไม่ซิ่งครับเราไม่ซิ่ง เราชอบความสวยงาม
โอเคไป
โอเค
เมื่อกี้ลืมบอกไปว่า
อ่ะใครต่อใครต่อ
ทำสีตรงไหนอะไรยังไงบอกรายละเอียดนิดนึง
อู่ตั้มสตอมกาลาดอยู่ซอยเขามะกอก เขาเรียกอะไรวะตรงนั้น
ถึงแล้วซอยซอยเขาประกอบ
ซอยเขามะกอกมันอยู่
เรียบทางรถไฟป่ะ
พัทยา
เรียกทางรถไฟ
อ่าเลยเลยทางรถไฟไปอยู่ซ้ายมือ
พิมพ์ก็ขึ้นแล้วพิมพ์ก็ขึ้น
พิมพ์
เออ
แล้ว
พิมพ์พิมพ์
พิมพ์พิมพ์ขึ้นแล้วครับสตอมกาลาดเนี่ย
สตอมกาลาดอ่ะพิมพ์ก็เจอเลยใน
อ่าต้องกระดาษ
เจอเลยครับ
Google นะ ฝากนิดนึง
ทำสี
สีสวย
ทำสี
ราคาไม่แพงถ้าเกิดว่า
ได้ ใช่
รับจบ
มาจากช่อง
ทำมาแล้วนะสามพันห้า
ฮะอ่า
อ่ะ
สามพันกว่าบาท
สาม
อ่าไม่แพงไม่แพง
อันนั้นลิ้นอันนั้นลิ้นหน้า
ถ้ามาจากช่องเต้พัทยาก็
ไปถามดูไปถามดูไปถามดู
บอกเลยว่าขอส่วนลดนิดนึงอ่ามาคุยกันนะครับ
ใช่ราคาไปคุยกันเลยราคาคุยเลยคุยง่ายคุยง่ายคุยง่าย
ทำสีสวย โอเคขอบคุณมากถือว่าได้ข้อสรุปที่ดีว่า
ครับผมขอบคุณครับ ได้สาระมาก
เราไม่ไปก่อกวนใครไม่ไปซิ่งก่อกวนใคร
ใช่ เอาอีกเทปวันนี้เอาอีกเทปเหรอ
อ่ะ พอคันนี้ก็
แม่ไอเด็กดื้อยังไม่มา
โอ้โห
ไอ้จะสัมภาษณ์ให้ก็ได้เพราะ
สวย
เออ
คันนี้รู้จักมันดี
อันนี้รถใครยังไงเนี่ยฮะ
ไม่มีเป็นรถของอาร์ฟน้องอาร์ฟ
รถ น้องน้องน้องอาร์ฟน้องอาร์ฟ
อาร์ฟ
เหรอ
น้องอาร์ฟมาสัมภาษณ์จะใส่ให้อ่านี่
อ่ะ อ่ะสัมภาษณ์เลยอ่ะสัมภาษณ์เลยอ่ะ
คันนี้รถน้องอาร์ฟเดี๋ยวเผาเครื่องให้
อ่ะยังไงบ้างทำอะไรบ้างยังไงบ้าง
อ่า โอ้คันนี้ทำมาเยอะ
ทำมาเยอะ
หมดไปเยอะ
คันนี้ หมดไปเยอะ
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 ตอนเครื่องตอนแรกก็ทำมาที่ที่ชลบุรีนะ
ดี
ชลบุรีเป็นเป็นทำพวกทำรถแข่งนี่แหละไปอู่ที่นู่นก็ทำมาให้
อ่ะฮะ ใช่ไหม
อันนี้เอาไว้วิ่งในสนามอย่างเดียว
อันนี้อันนี้ลงสนาม
อ่าวิ่งสนามเดียว
ใช่
อันนี้คือ
ครับ
ลงสนาม
ลงสนามแต่ถ้าเกิดว่ามาท้องถนนก็คือวิ่งธรรมดา
ใช่
ปกติ
ใช่ปกติแต่ถ้า
อ๋อ
จะจะจะแซะแซะตามผับตามบาร์
นิดนิดนิดหน่อยหน่อยไม่ไปกวนไม่ไปก่อกวน
ใช่นี่นี่หน่อย
ใช่
ใคร
อ่าใช่
เจอเจอเจอง่ายหาตัวไม่ยาก
เพราะว่า
หาตัวไม่ยากงั้น
ใช่ไหม
ใช่
อันนี้หาง่าย
เพราะวัยส่วนมากก็วัยวัยเราก็กลางคนแล้วนะ
อันนี้หาง่าย ฮะ
นะเราก็คงไม่ไปกวนใครละ
อันนี้ผีเสื้อราตรี
ใช่ไหม
อ่าสี่ทุ่มห้าทุ่มนี่ออกแล้วผีผีเสื้อราตรีกลางวันทำงาน
อ๋อไม่นอนไม่นอนผีเสื้อราตรี ทำวันทำงาน
ทำงานทั้งวันออกไปกินก๋วยเตี๋ยวไม่มีอะไรหรอก
อ๋อโอเคโอเค
บอกกินก๋วยเตี๋ยว ไปก็นู่นกลับทีก็ตีสามตีสี่ตีห้า
ก็ อ๋อโอเคก็
อะไรประมาณนี้
เจ้าของรถก็
ไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่
น้องอาร์ฟฉายาเขาเด็กดื้อซอยแปด
เด็กที่ซอยแปด
อ่า
เจ้าของ รถเห็นก็คงจะสะดุ้งหน่อยนะคลิปนี้ก็สะดุ้งนิดนึง
เจ้า อ่าใช่
โอ้พี่เขาเผากูซะแรงเลย <laughs> โอเค
<laughs> ครับผม
ไปได้ข้อสรุปแล้ว กลุ่มรถเราเป็นรถอ่าแต่งสวย
ใช่ถูกต้องครับ
ไม่ได้ไม่ได้ซิ่งไม่ได้ไปก่อกวนใคร
ใช่ถูกต้องรถเรามันเป็นเพื่อการความสวย
อ่าก็ถือว่าวันนี้ก็ได้ ได้ข้อสรุปว่าคือเราแต่งรถอ่ะส่วนมากจะแต่งเอาสวยงาม
อืมถูกต้องครับผม
อ่าก็ฝากทุกคนนิดนึงนะฮะก็มีหลายกลุ่มนะมีหลายกลุ่มหลายพวก
แต่อย่าดันนะ
ก็อย่า อย่าไปเหมารวม
<laughs>
แต่อย่าดันนะ
อย่าไปเหมารวม
ดันดันแล้วทนไม่ไหว
อย่าไปเหมารวมทัวร์อย่าลงรถทุกคันนะแต่งสวยหมดเลยครับ
ใช่ครับ
ก็มันจะมีทั้งคลาสสิกทั้งหรูนะฮะทั้งยุคเก้าสิบมาแต่งวางเครื่องใหม่อย่างคันนี้นะ ก็วางเครื่องก็แต่ง
ใช่อันนี้อันนี้ อี โว ครับพี่ใช่เป็น
อีโวใช่ไหมอีโว
อีโวแท้นะ
E E อี
ใช่
โว อี โว แปดใช่ไหมที่เขาเรียกกันอ่ะ
แปดแท้นะ
อี โวแปด
แท้ไหมแท้ไหม
ก็อุ้ยเล่นกันเป็นล้านอยู่นะ
อืม
ใช่ไหม
สมัยนี้
ราคาเป็นล้านนะครับ
แรงและก็แพงด้วยครับ
ใช่ใช่อืม
อืม
โอเคขอบคุณมากทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันที่ใหม่ครับสวัสดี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 ครับเจอกันครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับพี่ต้นครับผม